สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อยชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทำฉู่ฉี่ปลาทูสดกันนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยคือปลาทูนี่เพื่อนๆล้างควักไส้เขาออกให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ตัดตรงนี้ออก และการเลือกปลาทูเนี่ย 1 ท้องต้องไม่ผุนะคะ กดแล้วเนื้อเขาไม่บุ๋มนะคะ เพื่อนๆ ตาเขายังใสๆอยู่ อันนั้นคือปลาสดนะคะ เลือกได้เลย แต่ถ้ากดแล้วเนื้อเละลงไปนี่คือปลาไม่สดนะ ท้องผูกปลาก็ไม่สดนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ เราจะใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะวันนี้ แล้วก็กะทิกล่องค่ะ ไปตั้งกระทะผัดพริกแกงกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัด ผัดจนกว่าพริกแกงจะหอมนะคะเพื่อนๆ พอพริกแกงหอมดีแล้วอ่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เสียงหมากัดกัน เดี๋ยวผัดให้พริกแกงหอมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ พริกแกงหอมดีแล้วเราจะมาปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะ 2 ช้อนค่ะ ผงปรุงรสไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ ผงปรุงรสประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสที่ชอบแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆ ให้ใส่ใบมะกรูดซอยกับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ทีนี้เราจะวางตัวปลากันนะคะ แล้วก็โรยกะทิไปค่ะเพื่อนเพื่อนๆปล่อยไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะสุกแล้วกลับด้านนะคะ อย่าไปกลับพลิกไปพลิกมานะ เดี๋ยวเขาคาว รอไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจนกว่าเนื้อปลาอีกด้านหนึ่งเขาจะสุกแล้วเราถึงจะกลับด้านได้นะคะ และพริกแกงใต้ก็หอมดีนะคะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องชิมด้วยนะคะว่าพริกแกงมีความเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่งั้นเราจะ control รสชาติลำบากถ้ามันเค็มไปแล้วเนี่ยแก้ยากนะ เราตอนนี้ก็ต้องระวังไหม้ด้วยนะคะเพื่อนๆให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ปลาอีกด้าน สุกแล้วค่ะเราก็มากลับ ค่อยๆกลับนะคะเพื่อนๆแน่เห็นไหม ทีนี้ก็รอให้อีกด้านหนึ่งเขาสุกนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูก็สุกทั้งสองด้านดีเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆพริกแกงแตกมันสวยค่ะรสชาติได้ที่แล้ว ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวจัดใส่จานค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทู เสร็จเรียบร้อยค่ะฉู่ฉี่ปลาทูสดของเรานะคะ วิธีการไม่ยากพร้อมทั้งบอกเคล็ดลับเลือกปลาให้แล้ว อย่างไรแล้วลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ